นายศรัณย์วุฒิ สรัญเกต สส.อุตรดิตถ์พรรคเพื่อชาติแถลงถึงกรณีที่มีการดิวลับของสองเผด็จการที่มาจากสองขั้วว่าขั้วหนึ่งเป็นเผด็จการในรัฐสภาอีกขั้วหนึ่งเป็นเผด็จการใช้ปืนใช้รถถังยึดอำนาจเข้ามาสิ่งที่ตนเคยพูดมาตลอดถึงขบวนการล้มตู่ชูป้อมในที่สุดก็เกิดขึ้นจริงวันนี้ตนต้องสกัดพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไม่ให้มานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเป็นเรื่องของโจรชั่วปล้นกันซึ่งหน้ากลางสภาต้องการทำให้สภาล่มถ้าล่มเพื่อประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนตนจะขอสาธุแต่ถ้าล่มเพื่อประโยชน์พวกพ้องตัวเองหรือตระกูลใดตระกูลหนึ่งตนไม่เอาด้วยตนขอต่อว่าพรรคขนาดใหญ่ทั้งฝ่ายค้านและพรรคพลังประชารัฐที่ตัวดีสุมหัวกันแก้รัฐธรรมนูญแต่แก้แล้วใครได้ประโยชน์อยู่ๆก็ขอให้แก้เป็นบัตร2ใบคำนวณสสบัญชีรายชื่อแบบหาร100และประกาศแลนสไลด์ถามว่าสไลด์เพื่อใครวันนี้อย่ายอมเป็นประชาธิปไตยจอมปลอมอย่าเป็นอีแอบที่ทั้งสองเผด็จการผสมพันธุ์กันเพราะต้องการเอาพลเอกประวิตรเป็นนายกนี่คือความจริงประเทศไทยวันนี้สองเผด็จการผสมพันธุ์กันเรียบร้อยบ้านเมืองเกิดอาเพศแล้วกลายเป็นพวกมาลากไปเอาหาร100ส่วนพรรคเล็กจะสูญพันธุ์แน่นอนทำแบบนี้ประชาชนได้อะไรผมขอท้าสองเผด็จการว่ากล้าสาบานต่อวัดพระแก้วหรือไม่คนไทยฝากถามพลเอกประวิตรกล้าตอบหรือไม่ว่าไม่ได้ดีลลับกับพรรคเพื่อไทยหรือเจ้าของพรรคเพื่อไทยและถามไปยังพรรคเพื่อไทยว่ากล้าสาบานหรือไม่ว่าไม่มีการดีลลับกับพลเอกประวิตรถ้ามีการดีลกันจริงขอให้พรรคคุณมีอันเป็นไปที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยไม่ให้แตะพลเอกประวิตรเด็ดขาดซึ่งผมไม่เคยได้อภิปรายพลเอกประวิตรเลยและขอถามพลเอกประวิตรด้วยว่าท่านเป็นผบ.ทบ.เพราะใครเคยไปเกาะโต๊ะขอตำแหน่งจริงหรือไม่การสุมหัวกันแก้รัฐธรรมนูญของสองพรรคใหญ่วันนี้ทำเพื่อใครนายศรัณย์วุฒิกล่าวต่อว่าตนขอถามพลเอกประวิตรด้วยว่าน้องชายอักษรพอพานดีลลับกับเจ้าของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ถ้ามีต้องกล้าออกมาสารภาพความจริงแต่ถ้าไม่มีตนกล้าสาบานให้มีอันเป็นไปพลเอกประวิตรกล้าสาบานด้วยหรือไม่พลเอกประวิตรรู้อยู่แล้วว่าทหาร100พรรคพลังประชารัฐจะเสียเปรียบแต่ยังดันทุรังเอาหาร100ไปเพื่อใครสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นชัดเจนคนไทยไม่ได้กินแกบนี่คือองค์ประกอบทั้งหมดว่ามีการดีลลับจริง